วันนี้รถเครนมายกพื้นสำเร็จ ลงชั้นสองแล้วค่ะ ใช้เครนเจ้าเดิม เมื่อวานก็สั่งพื้นสำเร็จมาหมดไป สามหมื่นกว่าบาท กี่แผ่นกี่ตารางเมตรไม่แน่ใจค่ะจำไม่ได้ วันนี้ก็เริ่มยกลงแล้ว
วันนี้ หนึ่งเดือนกับอีกเจ็ดวันครับของการก่อสร้างครับ วันนี้เทพื้นชั้นสองครับ ช่างกำลังเทแล้วครับ ก็ปูน เจ็ดคิวครับ แล้วก็ มีจ้างรถเครนนะครับ ครึ่งน่าจะครึ่งวันครับ สามพัน ไปแล้ว ตอนนี้เทระเบียงแล้วครับ หนึ่งห้อง สองห้อง สามห้อง สี่ห้องแล้วครับ ระเบียง นี่มี มีผู้ให้ วันนี้หนึ่งเดือนกับอีก สิบวันครับ เทเสาชั้นสองครับ วันนี้เริ่มเสาแรกครับ แต่เช้า หลังจากเสร็จงานนี้ก็ พรุ่งนี้แกะแบบ แกะแบบแล้วก็เริ่ม ขึ้นโครงหลังคาแล้วครับ วันนี้ต้องคำนวณเหล็กให้เขาแล้วครับ เหล็กโครงหลังคา วันนี้ช่างมาเยอะครับ มาช่วยกันเท ส่วนทีมงานผสมปูนก็อยู่ข้างล่างครับ วันนี้ปูนนี้เราผสมเอง เดี๋ยวมาดูตอนเย็นครับ ว่าจะเสร็จไหมครับงานนี้ วันนี้ ตรงนี้เป็นทีมงานผสมปูนครับ ผสม ผสมปูนสามคนครับ ผู้หญิงสองชายหนึ่ง ช่วยกัน เดี๋ยวไปดู วันนี้หนึ่งเดือนกับอีก หนึ่งเดือนกับอีกสิบเอ็ดวันครับ แกะแบบครับ รอเสา แกะแบบคืนเขาก่อนเที่ยงครับ ก็ หลังจากแกะแบบเสร็จก็ ช่างว่าจะเทตีแบบเทห้องน้ำครับ ชั้นบนแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ทำบันไดทางนู้น ทำบันไดกับ ตีพื้นห้องน้ำ ส่วนหน้าที่เราวันนี้คือไปซื้อเหล็กเตรียมทำโครงหลังคาครับ เดี๋ยวมาดูตอนเย็นอีกทีครับว่า งานจะเป็นยังไงครับ วันนี้ วันที่สี่สิบห้าของการก่อสร้างครับ หนึ่งเดือนกับอีก สิบห้าเอ้ย วันนี้สิบหกเนาะ หนึ่งเดือนกับอีกสิบหกวันครับวันที่สี่สิบหกของการก่อสร้างครับ ช่างขึ้นโครงหลังคาแล้วครับ หลังคาเราซื้อเหล็กมา อ่าประมาณหกสิบกว่าเส้นครับ เป็นเหล็กกาวาไนท์ หนา หนึ่งจุดห้า มิล ก็ ซื้อมาหลายไซส์ครับ มีราคาตั้งแต่ สองร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยกว่าบาทจนเก้าร้อยกว่าบาทครับ ที่เป็นเสาข้างหน้านี้ สี่นิ้วคูณสี่นิ้วนี้ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทครับ ส่วนโครงข้างบนสี่นิ้วคูณสองนิ้ว ถ้าจะไม่ผิดสี่ร้อยกว่าครับสี่ร้อยเกือบห้าร้อยครับ เบ็ดเสร็จเฉพาะเหล็กนี่เราซื้อหมด สามหมื่นสี่พัน ครับ สามหมื่นสี่ร้อยบาท คิดว่ายังไม่ครบนะครับ เดี๋ยว เพราะเราไม่กล้าซื้อมาเยอะกลัวกลัวมันเกิน ก็เดี๋ยวดูช่างขึ้น วันนี้อีกทีครับว่า มีขาดเหลือตรงไหนครับ บันไดก็เริ่มทำแล้วครับ เท่าที่ดูหลักการช่างเขาทำเลยคือเขายังไม่ทำบันไดเลยเพราะว่า บันไดเขาค่อยๆเก็บไว้ทำครับ ประมาณว่าถ้าสมมุติว่าวันนี้คนมาน้อย เขาก็ให้มาทำบันได หรือไม่ก็ทำงานไปแล้ว ไม่สามารถทำต่อได้ต้องรอของหรือต้องรอให้มันแห้ง ต้องรออะไรสักอย่างที่งานอื่นทำต่อไม่ได้อะเขาก็มาทำบันได บันไดก็เลยเหมือนเป็นตัวแบบ ตัวสแปรงงานนะครับไม่ให้ให้ไม่ให้คนงาน ว่างครับ ก็พวก ไม้ค้ำยันก็เริ่มถอดออกแล้วครับ ข้างในก็เริ่มมาออกแล้วก็ ยี่สิบกว่าวันแล้วครับสามอาทิตย์แล้วครับ ก็ถอดออกได้แล้วครับ ก็เดี๋ยวมาดูตอนจบนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหนครับ
วันนี้วันที่ หนึ่งเดือนกับอีก ยี่สิบห้าวันครับ หลังคามาส่งแล้วครับ สี่หมื่นบาทครับ สี่หมื่นสองพัน บาทหลังคา หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตร ได้มาตารางเมตรละสองร้อยสิบบาทครับ อ่าหลังคาหนา ศูนย์จุดสาม มิล โฟม พี ยู หนาหนึ่งนิ้วครับ ตารางเมตรละสองร้อยสิบบาท โครงหลังคาเสร็จแล้วครับ โครงหลังคาซื้อเหล็กหมดทั้งหมดเฉพาะโครงหลังคานะครับ เหล็กโครงข้างบนรวมเสาเหล็ก ห้าหมื่นห้าพัน ครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะเอาหลังคาขึ้นแล้วครับ หนึ่งเดือนกับอีกยี่สิบห้าวันครับ บล็อกบางส่วนจะใช้บล็อกครับ บางส่วนใช้มวลเบา บล็อก ก้อนละหกบาทห้าสิบครับ มวลเบาก้อนละยี่สิบแปดบาทครับ ก็ใช้ผสมกันครับ ใช้มวลเบาทั้งหมดไม่ไหวครับ แพง แล้วก็ใช้บล็อกก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าส่วนที่โดนแดดแล้วต้องใช้มวลเบาครับ มันถึงจะ ลดความร้อนได้ครับ ตอนนี้ช่างของเราก็กำลัง ยิงยิงแผ่นครับ แผ่นปิดด้านหน้า แผ่นนี้ปิด ปิดนี้ปิดข้างด้วย ปิดด้านหน้าปิดด้านข้าง เดี๋ยวยิงแผ่นเสร็จถึงจะเอาหลังคาขึ้นครับ ตอนนี้รวมทั้งค่าแรงค่าของ ถึงวันนี้เลยนะครับ เพิ่งคำนวณล่าสุดนี้ หกแสนแปดหมื่นบาทครับ หกแสนแปดหมื่นบาท ก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยซื้อมาหมดแล้วครับ ระบบไฟซื้อมาครึ่งหนึ่งแล้วครับ อุปกรณ์ห้องน้ำซื้อมาหมดแล้วครับ ประตูซื้อมาหมดแล้ว ประตูหน้าประตูหลังวงกบซื้อหมดแล้วครับ หกแสนแปดหมื่นบาทครับ
วันนี้ ทำ ราง น้ำฝนด้านหลังเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ทีมงานกำลังจะ เอาหลังคาขึ้นแล้ว หลังคาไปแล้ว หลังคาขึ้นไปแล้ว โอ้แสงแดดร้อนมาก
อะไร เสียงใครตด
ไปแล้วหลังคากำลังจะขึ้นไปอีกแล้ว
เหรอ เหรอคะ
ใช่ค่ะ หนูขวัญข้าวบอกว่าหนูขวัญข้าวจะอยู่หอพักอันนี้คนเดียวใช่ไหม
ใช่
อยู่นอนวันละห้องเหรอ หนูจะนอนวันจันทร์ห้องนึงวันอังคารห้องนึงวันพุธห้องนึงอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
วาย แล้วแม่อีฟจะได้ค่าเช่าจากไหนล่ะ ถ้าหนูจะนอนวันละห้องอ่ะ ไปแล้วหลังคาขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว
แล้ว กำลังจะเสร็จแล้ว
อืม ปูจวบเอาหลังคาขึ้นไปแล้ว
ใช่ บูจับ
มาอัปเดตการก่อสร้างครับ ตอนนี้ เราก็ก่อสร้างไปแล้วสองเดือนกับอีกสิบเอ็ดวันครับ ตอนนี้อยู่กระบวนการก่อแล้วครับ ช่างเขาเริ่มที่ก่อชั้นล่างครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าก่อได้ถึงไหนแล้ว อิฐเราก็มีทั้งมวลเบาทั้งบล็อกครับ มวลเบาราคาแพงครับ ก็เลยต้องใช้บล็อกบล็อกบ้าง ตรงไหนที่ไม่โดนแดดเราก็จะใช้บล็อกครับ บล็อกหกบาทห้าสิบครับ มวลเบายี่สิบเจ็ดบาทครับ ค่อนข้างแพงครับ เราก็เลยให้แผงหน้าเนี่ยครับเป็นมวลเบาครับ ที่โดนแดดครับ แผงหน้าแล้วก็แผงข้างตรงนี้ทั้งหมด จะเป็นมวลเบาครับ ตอนนี้ช่างก่อหน้ามาแล้วครับ ตั้งวงกบแล้ว ก่อด้านหน้าแล้ว ด้านหลังก็ก่อแล้วครับ ตั้งวงกบห้องน้ำแล้วครับ ห้องน้ำ บางส่วน คิดว่าเท่าที่ดูนี่เท่าที่ก่อนี่คือ ทั้งหมดเนี่ยที่ก่อเนี่ยใช้เวลาห้าวันครับ ห้าวันได้ขนาดนี้ครับ แสดงว่า ทั้งตึกนี่ไม่น่าเกิน ไม่น่าเกินหนึ่งเดือนครับ น่าจะเสร็จทั้งตึก แล้วก็ฉาบอีกเดือนหนึ่ง ฉาบ เก็บรายละเอียด ไฟช่างไฟก็แยกต่างหาก ปูกระเบื้องก็ไม่น่านานครับ นิดเดียวครับไม่เยอะ ปูง่ายๆครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีครับ ตอนนี้หมดตังค์เกือบล้านแล้วครับ ยังไม่ถึงล้านครับ ประมาณแปดแสนกว่านี่ครับ